จากนวนิยายไซไฟหรือภาพยนตร์อย่าง Star Wars และ Jurassic Park หลายคนคุ้นเคยกับแนวคิดเรื่องการโคลนนิ่งเป็นอย่างดี แต่ปัจจุบันการโคลนนิ่งได้ก้าวข้ามจากจินตนาการมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวของแกะดอลลี่ ซึ่งถือเป็นสัตว์โคลนนิ่งที่โด่งดังที่สุดตัวหนึ่ง แต่จริงๆแล้ว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นักวิทยาศาสตร์ก็ประสบความสำเร็จในการโคลนนิ่งสัตว์อีกหลากหลายชนิดที่น่าสนใจ ด้วยเหตุผลและวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราจะไปดูสิบสัตว์ที่น่าทึ่งที่ถูกโคลนนิ่งขึ้นมาได้สำเร็จกัน อันดับ สิบ แมวเหมียว ในปี สองพันเอ็ด ไม่กี่ปีหลังจากกรณีของแกะดอลลี่ นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถโคลนนิ่งสัตว์เลี้ยงได้เป็นครั้งแรก ทีมนักวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์จากมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม ได้นำเซลล์จากแมวที่ชื่อว่าเรนโบว์มากระตุ้นด้วยไฟฟ้า และปล่อยให้เติบโตในจานเพาะเลี้ยงก่อนจะย้ายไปฝากไว้ในแม่อุ้มบุญ ผลลัพธ์ที่ได้คือแมวที่ชื่อว่าซีซี ซึ่งมีลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมือนกับเรนโบว์ แม้ว่าจะมีลวดลายของขนและบุคลิกที่แตกต่างกันเล็กน้อย ซีซีมีชีวิตอยู่นานถึง สิบแปด ปีก่อนจะจากไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นับจากความสำเร็จในการโคลนแมวเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ธุรกิจการโคลนสัตว์เลี้ยงก็เติบโตขึ้นอย่างมาก โดยมีปัจจัยหนุนจากกระแสความนิยมของสัตว์ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์บนโลกออนไลน์ด้วย ยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันสิบเจ็ด แมวที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมถึง แปดหมื่นห้าพัน คนได้ตายลงอย่างกระทันหัน เจ้าของจึงตัดสินใจส่งเซลล์ผิวหนังของมันไปยังบริษัทที่รับโคลนสัตว์เลี้ยง และในอีก สี่ ปีต่อมา เธอก็ได้แมวที่มีพันธุกรรมเหมือนเดิมกลับมา โดยบริษัทระบุว่าสัตว์โคลนมีลักษณะคล้ายฝาแฝดของสัตว์ต้นฉบับนั่นเอง อันดับ เก้า สุนัข แม้แต่บรรดาคนดังก็ให้ความสนใจกับการโคลนสัตว์เลี้ยงเช่นกัน ในปี สองพันสิบแปด บาบาร่า สไตรซาน นักร้องชื่อก้องโลก ได้โคลนสุนัขของเธอที่ชื่อแซมมี่ออกมาถึงสองตัว และในปีเดียวกัน อินฟลูเอนเซอร์สัตว์เลี้ยงอีกราย ก็โคลนสุนัขเพื่อนซี้ที่ดังในโลกออนไลน์ถึง หก ตัว หลังจากที่สุนัขต้นแบบได้จากไปอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุ ความสามารถในการโคลนสุนัขนั้นย้อนกลับไปในปี สองพันห้า เมื่อทีมนักวิจัยจากเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จในการโคลนสนัปปี้เป็นครั้งแรก โดยใช้เพียงเซลล์เดียวจากใบหูของสุนัขพันธุ์แอฟริกันฮาวด์จากไข่ที่ปลูกถ่ายในแม่อุ้มบุญมากถึง หนึ่งพันเก้าสิบห้า ใบ สนัปปี้เป็นลูกสุนัขเพียงตัวเดียวที่รอดชีวิตมาได้ จึงถือเป็นปาฏิหาริย์ทางวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น ถึงแม้ทีมวิจัยอื่นๆ จะพยายามโคลนสุนัขบ้าง แต่ก็ประสบปัญหา ทั้งเรื่องระยะเวลาการผสมพันธุ์ของสุนัขที่จำกัด และความยากในการสกัดไข่ แต่เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว เกาหลีใต้ก็เริ่มโคลนสุนัขเพื่อใช้งานต่างๆ เช่นการดมกลิ่นตามสนามบิน อันดับ แปด หมาป่าอาร์กติก หนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจของเทคโนโลยีการโคลนนิ่ง คือการนำมาใช้เพื่อช่วยอนุรักษ์สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ นั่นคือแรงบันดาลใจให้ในปี สองพันยี่สิบสอง นักวิทยาศาสตร์จากปักกิ่ง ประสบความสำเร็จในการโคลนหมาป่าอาร์กติกตัวแรกของโลก มายาลูกหมาป่าขนสีเทาอมน้ำตาล ซึ่งปกติจะพบได้ในแคนาดาตอนเหนือ ถูกโคลนขึ้นมาโดยเทคนิคเดียวกับแกะดอลลี่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวแรกที่ถูกโคลนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จากการปลูกถ่ายเซลล์ทั้งหมด แปดสิบห้า เซลล์ในแม่อุ้มบุญ มายาเป็นลูกหมาป่าเพียงตัวเดียวที่รอดชีวิต ถึงแม้สถานะของหมาป่าอาร์กติกจะยังไม่น่าเป็นห่วงนัก แต่ภาวะโลกร้อนก็คุกคามแหล่งอาหารของพวกมัน และพื้นที่อาศัยก็ถูกรุกล้ำจากการสร้างถนนและท่อส่งน้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆ อันดับ เจ็ด คุยเขี่ยเท้าดำหรือพังพอนเท้าดำ สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ชนิดแรกของสหรัฐที่ถูกโคลนสำเร็จคือพังพอนเท้าดำ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประชากรของพวกมันในทวีปอเมริกาเหนือลดลงอย่างมาก จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ประกาศว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่เมื่อสองปีต่อมา เกษตรกรรายหนึ่งพบประชากรกลุ่มเล็กๆในที่ดินของเขา จึงเริ่มมีโครงการขยายพันธุ์ขึ้นมา แต่ถึงอย่างนั้น พังพอนเท้าดำก็ยังคงอยู่ในสถานะเสี่ยงสูญพันธุ์ ประชากรที่เหลืออยู่มีจำนวนน้อยเกินไป จึงส่งผลต่อความหลากหลายทางพันธุกรรม เอลิซาเบธแอนได้โคลนพังพอนเท้าดำตัวแรก มันถูกสร้างขึ้นจากเซลล์ของพังพอนเท้าดำอีกตัวหนึ่งที่ตายไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์หวังว่ามันจะเป็นตัวแรกในบรรดาพังพอนโคลนอีกหลายตัว ที่จะช่วยเพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรม ให้แก่สายพันธุ์ที่กำลังจะสูญพันธุ์นี้ หากขาดความหลากหลายทางพันธุกรรม สัตว์ก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรค และมีความผิดปกติทางพันธุกรรมได้ง่ายขึ้น อันดับ หก วัวแดง สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ตัวแรกที่ถูกโคลนสำเร็จคือวัวแดง ซึ่งเป็นวัวป่าสายพันธุ์หนึ่งในเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย วัวโคลนนี้เกิดในปี สองพันสาม โดยใช้เนื้อเยื่อของวัวแดงที่ตายไปกว่า ยี่สิบ ปี จากการย้ายฝากครรภ์ สิบหก ครั้ง มีลูกเกิดเพียง สอง ตัว แต่อีกตัวไม่รอด อย่างไรก็ตามนี่ถือเป็นความก้าวหน้ามากกว่าการทดลองในปี สองพันเอ็ด ที่พยายามโคลนกระทิงเอเชีย แต่ลูกโคลนอยู่รอดได้เพียง สอง วันหลังคลอด แม้นักวิทยาศาสตร์บางส่วนจะไม่มั่นใจเกี่ยวกับสุขภาพของสัตว์โคลน และชี้ว่าบางตัวอาจมีชีวิตสั้นกว่าสัตว์ปกติมาก แต่ทีมวิจัยวัวแดงก็อธิบายว่า ประชากรวัวใกล้สูญพันธุ์นั้นต้องการความหลากหลายทางพันธุกรรม ตราบใดที่สัตว์โคลนยังสามารถให้กำเนิดลูกหลานที่ปกติได้ โครงการนี้ก็ยังมีโอกาสบรรลุเป้าหมายสูงสุดในการช่วยเหลือสายพันธุ์ให้อยู่รอด อันดับ ห้า ม้าเพรสวานสกี้ ม้าเพรสวานสกี้เชื่อกันว่าเป็นม้าป่าแท้ๆสายพันธุ์สุดท้ายของโลก ในปี สองพันยี่สิบ มีรายงานว่าม้าสายพันธุ์นี้สูญพันธุ์ไปแล้วในธรรมชาติ เหลือประชากรอยู่เพียงเล็กน้อยในสวนสัตว์ และพื้นที่อนุรักษ์ จำนวนที่ลดน้อยลงทำให้ขาดความหลากหลายทางพันธุกรรม โดยม้าที่หลงเหลืออยู่นั้นสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษเพียง สิบสอง ตัวเท่านั้น โชคดีที่ Frozen Zoo หรือสวนสัตว์แช่แข็งในซานดิเอโก มีเซลล์ของม้าเพรสวานสกี้จากเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนสะสมไว้ ท่ามกลางเซลล์ของสัตว์อีกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย สายพันธุ์ เซลล์เหล่านั้นมี ดี เอ็น เอ ที่หายากในกลุ่มประชากรที่หลงเหลืออยู่ โดยการผสานเซลล์เข้ากับไข่ของแม่อุ้มบุญ แล้วนำนิวเคลียสของไข่ออก นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถสร้างม้าโคลนตัวแรกของสายพันธุ์นี้ที่ชื่อว่าเคิร์ต เคิร์ตเกิดที่รัฐเท็กซัสในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ และเมื่อโตเต็มวัยพร้อมผสมพันธุ์แล้ว หวังว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญในแผนการนำม้าเพรสวานสกี้กลับคืนสู่ธรรมชาติ อันดับ สี่ แพะภูเขาพิเรนีส บางครั้งการโคลนก็ใช้เซลล์ที่ถูกแช่แข็งไว้นานหลายทศวรรษ ซึ่งเปิดโอกาสให้ฟื้นคืนชีพสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว หลังจากที่ได้มีการเก็บเซลล์และแช่แข็งไว้ก่อนหน้านั้น เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นจริงในปี สองพันเก้า แต่ความสำเร็จกลับเป็นไปอย่างสั้นๆ สัตว์ดังกล่าวคือแพะภูเขาพิเรนีสหรือบูคาโด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ย่อยของแพะไอเบกสเปน ที่ถูกล่าจนประชากรลดลงอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ตัวสุดท้ายของพวกมันตายลงในปี สองพัน หลังจากถูกกิ่งไม้หล่นใส่ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีการเก็บเซลล์ผิวหนังแช่แข็งไว้แล้ว ต่อมาเซลล์เหล่านั้นก็ถูกนำมาสร้างเป็นตัวอ่อนถึง สองร้อยแปด ชิ้น และฝากเข้าไปในแพะไอเบกสเปน และแพะลูกผสมที่เป็นแม่อุ้มบุญ ปรากฏว่ามีเพียงแพะโคลนตัวเดียวเท่านั้นที่เกิดมาสำเร็จ แต่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับปอด และตายลงภายในไม่กี่นาทีหลังคลอดด้วยภาวะหายใจล้มเหลว นักวิทยาศาสตร์ระบุว่า ความผิดปกติเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย และดูเหมือนจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนย้าย ดี เอ็น เอ ระหว่างเซลล์ พวกเขายังรีบห้ามไม่ให้คนคิดว่า เราจะสามารถโคลนสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปนานแล้วอย่างแมมมอธขนยาวได้ในเร็วๆนี้ โดยอธิบายว่าวิธีการโคลนในปัจจุบัน ยังต้องอาศัยแม่อุ้มบุญที่มีความใกล้เคียงกับสายพันธุ์ที่ต้องการโคลนมากๆในการตั้งครรภ์ อันดับสาม นั่นคือวัว วัวเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในการโคลน และยังคงถูกโคลนด้วยเหตุผลที่หลากหลาย ในปี สองพันสาม มีการโคลนและดัดแปลงพันธุกรรมของวัว เพื่อให้น้ำนมของมันผลิตโปรตีนที่จำเป็นสำหรับการผลิตยา อุตสาหกรรมอีกแขนงที่เห็นศักยภาพของการโคลนวัวดัดแปลงพันธุกรรม คืออุตสาหกรรมการผลิตชีส ในปี สองพันสาม นักวิทยาศาสตร์จากนิวซีแลนด์ได้สร้างวัวโคลนที่ให้นมที่มีโปรตีนสูงกว่าปกติ ซึ่งสามารถเร่งกระบวนการผลิตชีสให้รวดเร็วขึ้น ทำได้โดยการใส่ยีนเสริมสำหรับโปรตีนในนมสองชนิดเข้าไปในเซลล์วัว ก่อนจะฝากเข้าสู่แม่อุ้มบุญ เทคนิคที่คล้ายกันนี้ถูกนำมาใช้โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอาร์เจนตินาในปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อสร้างโรซิต้า ไอ เอส เอ ซึ่งเป็นวัวโคลนที่ให้นมคล้ายนมแม่ของมนุษย์ เป้าหมายของทีมวิจัยคือการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ และความสามารถในการต้านแบคทีเรียของน้ำนมวัว อันดับสอง อูฐนั่นเอง ไม่ใช่แค่ในเอเชียและประเทศตะวันตกเท่านั้นที่หลงไหลการโคลน แต่ตะวันออกกลางก็ประสบความสำเร็จในการโคลนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นกัน ในปี สองพันเก้า อินจาส อูฐนอกตัวเมียโคลนแรกของโลกได้ถือกำเนิดขึ้นในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เธอมีพันธุกรรมที่เหมือนกันทุกประการกับอูฐอีกตัวที่ตายไปเมื่อ สี่ ปีก่อน ในตอนนั้นทีมวิจัยแสดงความหวังว่าพวกเขาได้ค้นพบทางออก ที่จะช่วยอนุรักษ์ยีนที่มีค่าของอูฐแข่งและอูฐนม พวกเขาคงไม่คาดคิดว่าในปี สองพันยี่สิบสาม มันจะกลายเป็นงานประจำของพวกเขาไปเสียแล้ว อย่างไรก็ตามความต้องการอูฐโคลนหลายสิบตัวในแต่ละปีมาจากเหตุผลที่แตกต่างออกไป นั่นก็คือการประกวดความงามของอูฐ งานนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศอ่าวอาหรับ รางวัลชนะเลิศอาจสูงถึงหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียว การโคลนอูฐที่สวยงามจึงกลายเป็นธุรกิจใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์ ควบคู่ไปกับการโคลนอูฐแข่งและอูฐเลี้ยง พวกเขายังใช้เทคนิคนี้ในการช่วยเหลือสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ อย่างอูฐป่าสองหนอกแบคเทรียนอีกด้วย อันดับหนึ่ง เจ้าลิงนั่นเอง ปี สองพัน ได้เห็นการกำเนิดของลิงโคลนตัวแรกของโลก การโคลนลิงนับเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญ และดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก เมื่อพิจารณาว่าแกะดอลลี่เพิ่งถูกโคลนเมื่อเพียง สี่ ปีก่อนหน้านั้น อย่างไรก็ตามเทคนิคที่ใช้นั้นแตกต่างจากกรณีของดอลลี่ เททระลิงโคลนถูกสร้างขึ้นโดยการแยกตัวอ่อน นั่นคือการแบ่งตัวอ่อนออกเป็นสี่ส่วน นักวิทยาศาสตร์ทำซ้ำสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติระหว่างการตั้งครรภ์เพื่อให้ได้ลูกแฝด ลูกสาม และลูกสี่ ความสำเร็จในการทำเช่นนี้ก่อให้เกิดความกังวล เกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในการสร้างมนุษย์โคลน ในความเป็นจริงกรณีของเททระนั้นเต็มไปด้วยข้อถกเถียงทางจริยธรรม การโคลนโดยการแยกตัวอ่อน อาจทำให้เกิดลูกโคลนที่เหมือนกันทางพันธุกรรมหลายตัวในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งสามารถเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมอย่างเข้มงวด ทำให้พวกมันเป็นตัวแบบที่เหมาะสำหรับการทดลอง การที่ลิงมีความใกล้เคียงกับมนุษย์ หมายความว่ามันอาจเป็นวิธีที่มีค่าในการศึกษาโรคของมนุษย์ และผลิตยารักษาโรคที่ช่วยชีวิตได้อย่างรวดเร็ว แต่หลายคนก็คัดค้านการเพาะพันธุ์สัตว์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการทดลอง โดยเฉพาะ โดยเฉพาะสัตว์ที่มีความรู้สึกนึกคิดมากขึ้นอย่างลิง จะเห็นได้ว่าความก้าวหน้าทางด้านการโคลนนิ่งนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถโคลนสิ่งมีชีวิตได้หลากหลายชนิด ตั้งแต่สัตว์เลี้ยงในบ้านอย่างแมวและสุนัข ไปจนถึงสัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์อย่างเช่นอูฐและม้า นอกจากนี้ยังมีการโคลนเพื่อจุดประสงค์พิเศษอื่นๆด้วย เช่น การนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและยา หรือกระทั่งเพื่อประกวดความงาม อย่างไรก็ตาม ความก้าวหน้านี้ก็นำมาซึ่งคำถามทางจริยธรรมที่สำคัญ ทั้งในเรื่องสวัสดิภาพของสัตว์ที่ถูกโคลน โดยเฉพาะสัตว์ที่มีความคิดและความรู้สึกซับซ้อนอย่างลิง หรือประเด็นเรื่องการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้กับมนุษย์ ซึ่งหลายฝ่ายต่างก็มีความกังวล นอกจากนี้ผลกระทบต่อความหลากหลายทางพันธุกรรมในระยะยาวจากการโคลนสัตว์ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด การโคลนนิ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในมือของนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งหากใช้อย่างถูกต้องก็อาจนำมาซึ่งประโยชน์มหาศาล ไม่ว่าจะเพื่อรักษาชีวิตสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ หรือผลิตยาและอาหารที่จำเป็นต่อมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องใช้มันด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ โดยคำนึงถึงผลกระทบในระยะยาว และไตร่ตรองในประเด็นทางจริยธรรมอย่างรอบด้าน เพื่อให้มั่นใจว่าเทคโนโลยีอันทรงพลังนี้ จะถูกนำมาใช้เพื่อสร้างประโยชน์แก่สรรพชีวิตบนโลกใบนี้อย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ